บักมี่ไผวะลักละเด้อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าซี่กกอกนะคะ
หืม ลุงมันไม่กินลุงมันจะกินไอ้ทุกขนุน
วันนี้นะคะ ลุงมืดจะพาขนุนพาขนุนให้น้องมินน้อย อะไรสะ เอาหนูไม่กินเหรอ ให้แม่เปรี้ยว
มาสร้างว่าแท้
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องปูแม่น้องหมิว
ให้แม่เปรี้ยว หนูไม่กินเหมือนลุงเสือเหรอ
บ่าวมืด มาทำอะไร
อ๋อ หนูไม่กิน
ทุเรียนภูเขาไฟถึงเวลาแล้ว
คือดี คือดีแท้พวก
ขอบคุณ FC จากไหนนะนี่ปุ๊
โอ้ย
แต่ยังไม่ได้คลิปเลยเด้อ
ลืม ลืมแล้วแอนนั่น
ส่งมาให้ป้าแตน
ตะหลิวไม่เอาขยับเข้าไปเร็ว
แต่ป้าแตนบอก ไว้ว่า
ขยับเข้าไปลูกขยับเข้าไป
ให้ผ่ากินก่อนเลย เพราะว่าป้ามากลัวมันจะเป็นอะไรนะมืดมันสุกเกินนะมันเป็นปลาร้า
โอ้ยผ่าผิดหน่วยวะหน่วยนี่คือหน่วยใหญ่แต่วะ
อ้าวผ่าพิษนัวบัดนี้ นะก็เอาแม่ยกให้ลูกกินเลยกันว่าน้อยๆกะ
เสียบวะชิมกันนะ โอ้กายศาสตร์
กินเลย กายศาสตร์แซ่บอีหลีเลย กายศาสตร์มาจากกทม
ได้แล้ว
เสือพาไปเอามาฝากเฮ้า
เมื่อสังหาร
มือจาน
ต่างว่า
อากินจะลูกเอ้ยอัน
มึงมีดไหม มึงมีอะไรมาเรียน
ค่ะ อัน
มันบ่มีอีกเหรอในกระตาอันโตดำลายๆ
ดีกว่าดีกว่าดีกว่ากันผ้าเมื่อนั้นอยู่
ตัวลายๆข่อยของข่อยไปใส่เฮีย
กันว่าเฮ้ยยางไปดอนนะร้านแม่คำใส่นะกันป้าไว้หันนะมืด
เอามีดเดี๋ยวแล้วผ้า
กับมีดนั่นแหละกับมีดนั่นแหละมีดยาวกว่านี้
มี ผ้าก็ให้อันถ่ายก็ให้มันเห็นมาทุเรียนนะย่าเอ้ยเจ้าก็ได้
อ้าวตามไปเห็นมาทุเรียนมันไม่เห็นคนเห็นคนมันไม่เห็นมาทุเรียน
เห็นทุเรียนวัวแล้วพาทุเรียน
แต่ว่าข่อยหาจานมาใส่ละ
มาพาทุเรียน
กูด่า
อ่ะเพื่อนหาจานมาใส่แล้ว เพื่อนเท่า
เอาแม่ก็ลุ้นไป
งานนี้ อ่า
ลุ้น
ลุ้น
มีดน้อยๆเขาก็ผ่า
เขาผ่ายังไงเขาถึงผ่าเป็นนะบัก
เขาก็ชอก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 อ่ะแล้ว
โอ้มีดหน่อยเว้ย
มีดน้อยโพดเนาะหมื่นเนาะ
จอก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 ไปเลย
กันกะสิออกไปกระเท่ากับตันทางกันแต่ละบ่ออกไปบ่ได้
ออกมาแม่
กะสิไปหามีดให้โต
ไปพ่อใหญ่เราผาพวกเราผา
แม่น
<laughs> แอนว่าสุกยังกินด้วย
<laughs>
ผู้ใดว่า
มาช้าอดหมดนะจ๊ะ
อุ๊ย มีอย่างนี้หนามคมเหรอ
ไปออกไปหามีดมา
เดี๋ยวเด้อตาเด้อ เดี๋ยวจะเอาไปให้เดี๋ยวค่อยออกไปหามีดเดี๋ยวมาขาย
จอกจอกจอก ดูที่บ่าวมืดจะผ่าเป็นไหมดูหลานก็โอ้โหนอนดู
ผ่าทุเรียน มันผ่าหรือมันกุมมาทุเรียน
กลุ่มเอาทุเรียน กลุ่มเอาทุเรียนเพลอเด้
มีดมันแทงบ่ถึงเว้ยจันแด้
<laughs>
อ่ะมืด
นั่น
อันนี้มันยาวอันนั้นมันสั้นโพด
<sighs>
คุ้มบ่เนาะมันเล็กบางซั่นบ่นี่
เอ้ยได้อยู่
ไปตาไปเอาข้าว มืดเบิ่งให้เด้อ ไปเอาผ้า
ลุ้นกับบ่าวมืดนะ บ่าวมืดจะอ่อนใจเหมือนปอก เหมือนน้องน้ำมนต์ปอกหรือเปล่า
เจ้าว่าข่อยมันไผ
<laughs>
ดู ดู
เย้ เอ้า
หนึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้นดิ
กินไหม กินไหม กินไหม
มินกินเปล่ามิน
คุยกับใครวะ
ดูบ่าวมืดปอกทุเรียน คือ มินขยับมานี่ คือขยับมานอนตรงปะปูนี่
ขยับไปทางนู้นขยับไปทางนู้น
เร็วๆ เดี๋ยวทุเรียนลุงมืดจะพุ่งใส่นะ
เร็ว
ขยับขึ้นมาพี่
ไป
ขยับขึ้นมา
เดี๋ยวหน้าเป็นแผล
เอาหมอนมา ตูดมา
เดี๋ยวหน้าอันสวยงามเป็นแผล ใครสวยไหม
สวยไหมมิน
อยู่นี่มีใครสวย อีหยังด้วยเลยนี่ โอ้ย
เดี๋ยวก็เข้ามา เดี๋ยวร้านนี้มันมีหลายเสียงนะ หลายเสียงเอง จวบจับ จวบจับก็มี
มุมนี่ก็มี
ตำบักหุ่ง มีหลายเสียง มีหลายเสียง ขูดโขก โอ้ มาเร็วเถอะเฮ้ย โอ้ พุ่นนะ พุ่นนะ เอิ้น
<laughs>
สุกแล้วเหรอวะ เห็นปะ นี่
เลยเนี่ย
ดู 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 มาเร็วมาก นี่
กำลังกินเลย
กำลังกินเลยวะดิ
มีนเอาน้ำเย็นมาให้แม่
ไม่ใช่ขนมมันนี่
ว้าย ใส่ทุเรียนเหรอเนาะ
เร็วงั้นเอาโทรศัพท์คืนแม่มา
นั่น ลีลาแผนมาได้เห็นเลยเรา
ลีลา
โอ้ย ลูกก็ได้
วางไว้ โทรศัพท์วางไว้ก่อน
ลูกก็ได้เนาะ
บอกว่าจะโดนน้องจะได้พา
ปาดเป็น เอาขวดเย็นลูก อันนี้ยังไม่เย็นเท่าไหร่
ยังไม่เย็น ตัวนี้ยังไม่เย็น เอาใหม่
โอ้ย แม่ก็ได้ เอา เอา
ยัง เร็วๆ เปลี่ยนเร็วๆ เรียกถึงเลยเนาะ
พวน <laughs> สองคนเลยบาดนี้ <laughs> ยังไม่อยากกิน
ไม่อยากกินเลยแล้วจะนั่งเผา
มันคือมีกลิ่นเหมือน
เออ โอเค ผ่านไป
กินบ่แห้ง
แต่มันนิ่มแล้วหรือยัง
โอ้
รอได้แค่
โอเค ใส่ได้ย้อน ใส่ได้ย้อน ดู เอาผ้า เขาเอาผ้ามาส่ง ไหนดูก่อนมันเนื้อสวยไหม
ปุ๊บเย้
ไหน
กำลังกินเลยแหละ
เออพอดีกินโอ้แกเมื่อวานนี้แล้วเมื่อวานนี้พอดีกิน
กรอบนอกนุ่มในใช่ไหม
ใช่แล้ว
ฉันนั่งตั้งนานทำไมไม่เดมาทางนี้ทำไมเดมานะคืออะไรฉันมาก่อนเธอ
กระดานล่างเฝ้าก็จะบ่ปาดเนาะ
<laughs> นั่งเฝ้านอนเฝ้าอยู่นะเนี่ย
มีดน้อยนะเด้พี่ปุ๊
เฮ้อ
มีดน้อยจ้าล่ะ
นี่เด้มีดน้อยเด้กับเปรี้ยวนะ
นี่เด้เปรี้ยว นี่โอ้ยมีดน้อยโปรดนะ
<laughs>
เป็น โตมันไม่มีอะไร
กรอบนอกนุ่มในโหไปแล้วได้
ได้ก็ไปแล้ว กรอบในนุ่มนอก
กับไปเลย
กรอบนอกแข็งใน
<laughs>
แล้วถ้ามือ นี่เด้เหมือนถุงมือ
โอ้ยมันจะเลี้ยว
มันจะปูหมดเงินแต่เงินเจ้านะ
หมดยังหมดแดงบอหรือหมดดำ
เปรี้ยวเท่าไหร่เอาโพยอยู่บ่
บ่เอาถ้วยมันบ่ทันได้ล้างอยู่ทางหลังผู้
เละมาเลยนี่
เกือบจะเละเลยดิ
เบิ้งนี้
ตัวน้อยนางกระปอกเอาไปไว้ให้น้องน้ำมนต์เสียละ
โอ้ยนี่เนื้อไก่ เนื้อไก่ฉีกเลย
เนื้อไก่ฉีกเลยบ่ โหเร็วเถอะเนาะพูนะ พูนะพูนะคนนั่งทาอยู่ก็ยังว่าโอ้ยชูนแน่
สู้ในก็บ่ได้เนาะคนข้างในก็ได้
ซูนแน่ก็บ่ได้แต่ พูนะ ว้าเตอ
ออกมาเถาะห่างเลย
พูนะทางพูนกับพ่ออยู่ทางพูนเบยพูนะ <laughs>
แล้วถ้าแกงม่วนนะแข็ง
ปอกให้ น้องน้ำมนต์เสียมาก็ละได้กินหน่วยหนึ่ง
บอกให้น้อง
ปาดสองมือเอ้ยปาดสองมือเลยมือ
ปาดให้น้องมืดบ่ได้บ่
น้องเมื่อก็กินตัวนี้เด้
เอาไว้ให้ลุงแล้วป่าให้ลูกอะครับ
ไปเราซะเราก็ขับรถมาเมื่อยแล้วมาเราก็ได้กินพูนแล้วส่งเพลือมาให้เบิ่งตัวเบิ่งด้วยนี่
นี่ส่งรูปนี่ไปเบิ่งนี่
เราส่งเพลือมาให้เบิ่งเด้ให้เราไปเบิ่งในคลิปโลด
แข็งไปเลยเปลี่ยนหมดแล้ว
ในที่สุดบ่าวมืดก็พาสำเร็จนะคะ สองสาว ลองชิมหน่วยกล้า <laughs> หน่วยกระต่าย
เบิดเลยนะ
พิสูจน์เรียบร้อย
แล้วชุดนั้นเราว่าแต่สะก้อนเอามาไม่ได้หรอก เอาแต่ซุ่ม้บางๆก่อนซุ่มนิ่ม
โอ ย่าเขากินเอากินเอาอยู่
เขาไปถึง
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ่าวมืดก็ทำสิ่งนี้สำเร็จ บูคุณนะเสื่องนะคุณนะเอา บัดนี้ตัวนั้นให้ปอกเอาบ่บัดนี้
เอาของเท่า
ทุเรียน สำพ่อมันบ่หอมทุเรียนยังบ่ค่อยแก่
บ่
เอาเปรี้ยวเท่าโลของเท่า
นึกว่ามันให้ข่อยมาฮอดนังของเท่าว่าซั่นว่ะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดี